สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-24 ค่ะรุ่นนี้นะคะเราก็จะมีตัวล็อกสายเข็มขัดแถมให้ด้วยนะคะ ขนาดความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่117เซนติเมตรค่ะรองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง42นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะดีไซน์สวยงามมากๆเลยค่ะ ลวดลายก็จะเป็นแบบหนังจระเข้เลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ สายนะคะทำมาจากหนัง PU คุณภาพสูงค่ะอายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะสามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้นะคะรุ่นนี้ และมีการเย็บขอบที่แน่นหนาและประณีตมากๆเลยค่ะ เป็นการเย็บขอบทั้งสองด้านเลยนะคะ ส่วนที่ล็อกนะคะก็จะเป็นยางแข็งค่ะล็อกแน่นมากๆเลยค่ะ วิธีการปลดล็อกสายเข็มขัดนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นแกนปลดล็อกนะคะเราก็กดลงแล้วเราก็ดึงสายออกมาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ หากลูกค้านะคะต้องการที่จะตัดสายเข็มขัดหรือว่าจะเปลี่ยนสายเข็มขัดนะคะสามารถถอดหัวเข็มขัดออกได้ด้วยนะคะวิธีการถอดก็ง่ายมากเลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็กดเปิดได้เลยค่ะ แล้วเราก็ดึงสายออกมาได้เลยค่ะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากโลหะค่ะแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะไม่หักงอง่ายแล้วก็สีไม่ลอกไม่เป็นสนิมด้วยนะคะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมากๆเลยค่ะ วิธีการใส่สายเข็มขัดนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะตรงนี้นะคะจะมีช่องนะคะ แล้วก็เสียบสายเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดล็อกเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ การใส่สายเข็มขัดนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบหัวล็อกอัตโนมัติค่ะล็อกแน่นไม่มีหลุดระหว่างในการใช้งานแน่นอนค่ะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นค่ะหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะเพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะหากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะสวัสดีค่ะ